ขึ้นไปไหนมา ไปไหนมาฮะไอ้ต๊อกไปไหนมา เขาเป็นห่วงขนาดไหนมึงรู้ไหมเนี่ย ตามหากันทั้งบ้านทั้งเมืองอะ สนุกมากใช่ไหม ฮะ ชักเกาใหญ่ชักเกาใหญ่ชักเกาใหญ่แล้วนะ ทำไมถึงทำอย่างนี้อย่างนี้ สนุกมากใช่ไหมฮะสร้างปัญหาให้คนอื่นเขาอะ ไม่ไม่พูด ปากงอมอะไรอยู่ ฮะ ทำไมไม่พูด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  ทำอะไรเคยคิดถึงใจคนอื่นเขาบ้างไหม ฮะ ทำไมไม่พูดทำไมไม่พูดทำไมไม่พูด